เยียวยาหัวใจที่ยังรู้สึกผิดจากบาดแผลทางอารมณ์สู่การให้อภัยตนเอง มีผู้คนมากมายที่ไม่ได้เจ็บปวดจากสิ่งที่คนอื่นทำกับเขา แต่กลับทุกข์จากสิ่งที่เขาเผลอทำกับคนอื่น โดยเฉพาะความรู้สึกผิดที่เกิดจากการระเบิดอารมณ์ เช่นการเหวี่ยงหรือพูดรุนแรงใส่คนใกล้ตัวด้วยอารมณ์ที่ควบคุมไม่ทัน บางคนเผลอทำร้ายพ่อแม่ด้วยคำพูด บางคนเผลอผลักไสคนรัก บางคนระบายกับลูกโดยไม่ได้ตั้งใจ แล้วสุดท้ายก็ค่อยๆถูกความรู้สึกผิดกัดกินหัวใจตนเอง จนกลายเป็นแผลลึกที่ไม่มีใครเห็น บทความนี้เขียนขึ้นเพื่อจะพาคุณก้าวผ่านความเจ็บปวดนั้น เราจะพาคุณไปรู้จักธรรมชาติของความรู้สึกผิด เข้าใจมัน มองมันอย่างมีเมตตา และสุดท้ายให้อภัยตนเองได้อย่างแท้จริง ตอนที่หนึ่ง เมื่อความรู้สึกผิดกลายเป็นเงาตามตัว ยกตัวอย่างคุณเมย์ผู้หญิงวัย สามสิบสี่ ปี เคยเล่าให้ฟังว่าเธอตวาดแม่ด้วยถ้อยคำรุนแรงในวันที่เธอเครียดจากงานหนัก แม่เงียบไป น้ำตาคลอ คุณเมย์เองก็เดินออกจากห้องแล้วร้องไห้เหมือนเด็กที่เพิ่งทุบของเล่นตัวเองทิ้ง หลังจากวันนั้นคุณเมย์กลายเป็นคนเก็บตัว เธอทำงานเก่งขึ้นก็จริง แต่กลับไม่มีความสุขเลย เพราะทุกครั้งที่เห็นหน้าคุณแม่จะมีเสียงในใจพูดขึ้นอยู่เสมอว่าเธอได้ทำร้ายคนที่เธอรักที่สุดไปแล้ว ความรู้สึกผิดแบบนี้มักไม่หายไปเอง แต่มันจะฝังรากลึกอยู่ในจิตใจ โดยเฉพาะถ้าเราไม่เคยเรียนรู้วิธีเข้าใจและเยียวยาตนเอง ตอนที่สอง ความรู้สึกผิดไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือเสียงแห่งการใส่ใจ นักจิตวิทยาหลายคนได้อธิบายว่า ความรู้สึกผิด guilt แตกต่างจากความละอาย shame ความรู้สึกผิดคือฉันทำสิ่งไม่ดีลงไป ความละอายคือฉันเป็นคนไม่ดี เราต้องเริ่มจากการแยกสิ่งที่เราทำออกจากตัวตนของเรา ความรู้สึกผิดบอกว่า คุณยังแคร์ คุณยังมีหัวใจ คุณยังรักคนที่คุณทำร้าย และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ดี เพราะคนที่ไม่มีหัวใจจะไม่รู้สึกผิดอะไรเลย ตอนที่สาม วิธีเยียวยาความรู้สึกผิด หนึ่ง ยอมรับโดยไม่ตัดสินตัวเอง สอง คุณไม่ใช่คนเลว คุณคือมนุษย์ที่เผลอพลาดในวันที่ใจอ่อนแอ สาม ทบทวนเหตุการณ์ด้วยความเข้าใจ สี่ เกิดอะไรขึ้นในวันนั้น คุณเหนื่อยแค่ไหน คุณกำลังเผชิญอะไรในวันนั้นอยู่ ห้า เมื่อเราเข้าใจที่มาของอารมณ์ เราจะเริ่มเห็นความเจ็บปวดซ่อนอยู่หลังความโกรธ หก สื่อสารและขอโทษอย่างจริงใจ เจ็ด ถ้ายังมีโอกาสกลับไปพูดกับเขาอย่างใจเย็น แม้ว่าอีกฝ่ายจะยังไม่ให้อภัย แต่อย่างน้อยคุณก็ได้ปลดปล่อยความจริงใจออกไปแล้ว แปด อภัยให้ตนเอง เก้า การขอโทษตัวเองคือการซ่อมหัวใจที่ร้าวไม่ให้แตกละเอียด สิบ เขียนจดหมายถึงตัวเองในวันนั้น กอดตัวเองในใจ พูดว่าฉันเข้าใจเธอนะ สิบเอ็ด สร้างการกระทำใหม่เพื่อปลดล็อกตัวตน สิบสอง ใช้โอกาสนี้เติบโต ตั้งใจดูแลคนที่เรารักมากขึ้น มีสติในการตอบสนองอารมณ์ตนเอง สิบสาม ความรู้สึกผิดจะกลายเป็นครูที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่โซ่ล่ามใจอีกต่อไป ตอนที่สี่ ธรรมะบำบัด เมื่อจิตตื่นรู้ทุกอย่างก็จะเบาลง ธรรมะไม่ได้มีไว้เพื่อคนดี แต่มีไว้เพื่อคนที่อยากกลับมาดีได้อีกครั้ง หนึ่ง พิจารณาเหตุแห่งกรรม ปฏิจจสมุปบาท สอง ทุกการกระทำเกิดจากเหตุปัจจัย ไม่ได้เกิดจากความเลวโดยเนื้อแท้ สาม เราทำไปเพราะอวิชชา ความไม่รู้ ความเหนื่อยล้า ความเครียด หรือการขาดสติในขณะหนึ่งเท่านั้น สี่ สติและการไม่เพ่งโทษตนเอง ห้า สติจะช่วยให้เห็นอารมณ์ก่อนที่มันจะกลายเป็นการกระทำ หก เมื่อรู้ทันได้มากขึ้น ความผิดซ้ำๆจะลดลง และเราจะกลายเป็นคนใหม่ เจ็ด การให้อภัยและเมตตาต่อตนเอง เมตตาภาวนา แปด หลวงพ่อชาเคยกล่าวว่า การให้อภัยตัวเองคือการให้โอกาสจิตได้พัก เก้า เริ่มต้นจากการแผ่เมตตาให้ตนเอง ขอให้ฉันมีความสุข ขอให้ฉันได้ปลดเปลื้องพันธนาการทุกสิ่ง ขอให้จิตฉันเป็นอิสระ สิบ ใช้ชีวิตต่อด้วยปัญญาไม่ใช่โทษตนเอง สิบเอ็ด ความทุกข์จะกลายเป็นปุ๋ยให้หัวใจงอกงาม ถ้าเราไม่หมกมันไว้ใต้ดิน สิบสอง เราไม่ได้เกิดมาเพื่อแบกอดีต แต่เพื่อเรียนรู้จากมันแล้วเติบโต บทสรุป การปลดล็อกจากความรู้สึกผิด ความรู้สึกผิดไม่ใช่สิ่งที่ต้องรีบลืม แต่เป็นสิ่งที่ต้องรับฟัง คุณ คุณอาจเคยพลั้งมือพลั้งปาก หรือทำให้คนที่คุณรักต้องเสียใจ แต่คุณยังมีหัวใจ ยังมีความรู้สึก ยังอยากกลับไปเป็นคนดีได้อีกครั้ง คุณไม่ได้ผิดไปตลอดชีวิต แค่ผิดในบางจังหวะที่หัวใจคุณอ่อนแอเท่านั้น ขอให้คุณได้ให้อภัยตัวเอง เพื่อที่จะได้ก้าวต่อไปด้วยใจที่มีสติ ด้วยความเมตตา และการให้อภัย ด้วยธรรมะที่จะเป็นเหมือนแสงสว่าง นำทางให้กับคุณได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสม ด้วยธรรมะที่จะช่วยเยียวยาหัวใจคุณให้กลับมาแข็งแรงได้ดีเหมือนเดิม